สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะชื่อจริงชื่อเมจะมาควาสายเพรค่ะค่ะไปเรียนที่ไหนเอ่ยเรียนออสเตรเลียค่ะค่ะสถาบันชื่ออะไรคะ t a ตตฟ i e l e ค o l l e g e ค่ะค่ะอันนี้ไปแบบไหนคะไปแบบยื่นไวไม่ใช่สเตตเมนต์ค่ะค่ะได้วีซ่าเท่าไหร่เอ่ยได้วีซ่าหนึ่งปีเก้าเดือนค่ะอืมค่ะไปเรียนหลักสูตรอะไรเอ่ยค่ะไปเรียนหลักสูตรภาษาบวกกับอัดวานิฟอมาค่ะค่ะ เออวีซ่านานไหมไม่นานเลยเร็วมากค่ะ,คะแล้วบริการที่นี้เป็นไงคะสระดิพาพพี่นา,าเป็นไงบ้างดีค่ะใส่ใจดูแลลูกค้าดีค่ะให้คำปรึกษาตลอดเลยอ่าค่ะอ,อ,อยากฝากถึงเพื่อนๆมาที่แบบตัดสินใจจะมาสระดิพาพดีไหมยอยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ตัดสินใจจะไปหรืออยากไปอะไรเงี้ยก็ให้คุยกับสตอรี่พาร์ได้เลยเขามีคําแนะนําให้ทุกอย่างคะ่ะ <หา S 2> ว่าอยากได้แบบไหนหอยากถ้าคิดจะไปแล้วก็ลองมาคุยดูก่อนคิดว่าที่นี่บริการดีค่ะค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เลือกใช้สตรี่พา์ทขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีค่ะคะ่ะสวัสดีค่ะ